สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาด Garden นะคะ วันนี้เราจะ มารดน้ำต้นไม้กันนะคะ วันนี้ตอนนี้ก็ประมาณ แปดโมงครึ่งนะคะ เราจะมารดน้ำต้นไม้กัน วันนี้เราจะมาใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในไม้ประดับกับไม้ดอกของเรานะคะ ก็ อันนี้เราก็เทไปเลยค่ะ เทประมาณให้ออกเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ ถังนี้ก็ประมาณ ห้าหกลิตรนะคะ แล้วก็คนไปค่ะ ต้นแรกที่เราจะรดนะคะ ก็คือ ต้นแรกที่เราจะรดนี่ก็คือต้นแสงเงินแสงทองค่ะ รดไปเลยนะคะ ต้นนี้ก็คือปักมรกตค่ะ อันนี้ก็เป็นพลูด่างงาช้างนะคะ อันนี้ไม้ฟอกอากาศค่ะ ลิ้นมังกรนะคะ ลิ้นมังกรด่าง อันนี้ก็มังกรแคะนะคะ ไปเลย นี่ก็เสน่ห์จันแดงค่ะ อันนี้อัญมณีแดงนะคะ อันนี้ก็เป็น ออมเพชรนะคะ เราเอามาปักชำไว้ นี่เริ่มแตกหน่อแล้วนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นออมเพชรเหมือนกัน เอามาปักชำไว้นะคะ นี่ค่ะรดน้ำนะคะ แล้วส่วนอันนี้ก็คือ ออร่าชมพูนะคะ อันนี้ก็เป็น ฟางตุ้งดอกไม้ไฟนะคะ นี่ นี่ก็เป็นผักเคลค่ะ เคลใบหยิก รดน้ำไปเลย ส่วนตัวนี้ ก็คือกระท่อมนะคะ อันนี้กระท่อมเราปักชำไว้ นี่ก็เป็นนกน้อยนำโชคนะคะ นี่ นกน้อยนำโชค อันนี้ก็คือเดลีค่ะ ต้นนี้นะคะ เพชรสังฆาต เพชรสังฆาตนะคะ เราเอาขอต้นเขามานะคะ ต้นเขาก็เป็น ยาวๆนะคะ เอามาปักชำ อันนี้ต้นเศรษฐีนำโชคค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็คือ ฟอกเก็ตมีนดนะคะ ดอกสีขาวนี่ค่ะ รดน้ำเลยค่ะ อันนี้ก็คือ เสื้อลาตีนะคะ นี่ เดี๋ยวจะขยายพันธุ์นะคะ กำลังกอใหญ่สวยเลย อันนี้ก็หัวใจเศรษฐีด่างค่ะ รดเลยค่ะ อันนี้ก็คือ เศรษฐีจักรพรรดินะคะ นี่เศรษฐีจักรพรรดิ เศรษฐีจักรพรรดิเราเริ่มออกดอกแล้วนะคะนี่ ออกดอกแล้วก็ออกไหล เดี๋ยวเราจะขยายพันธุ์กันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เศรษฐีเรือนนอกนะคะ ส่วน ต้นนี้ก็สาวน้อยปะแป้งค่ะ อันนี้บอนดำสตูลนะคะ ซื้อหัวมาจาก Shopee นะคะ เอามาเพาะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนต้นนี้ค่ะ บุษบาพารวยค่ะ นี่ก็คือ พวงครามนะคะ เราเพาะ เพาะ เม็ดนะคะ เพาะจากเม็ดพวงคราม อันนี้ก็คือ ว่านสีทิพย์ นะคะ อันนี้ ไม้หัวนะคะ ซื้อมาจากตลาดยังไม่งอกเลยค่ะ นี่ มีหลายอย่างนะคะ จำชื่อไม่ได้ งอกบ้างไม่งอกบ้างนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ สุขสมใจปองนะคะ ต้นต่อไป บันไดเศรษฐีค่ะ นี่นะคะก็คือพริกที่เราเพาะเอาไว้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปลงดินนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงตรงนี้นะคะ ก็คือต้นไม้ตระกูลออมของเรานี่เอง มี ออมนาคค่ะ ออมคริสต์มาสนะคะ หรือออมทรัพย์ อันนี้ก็ออมนาค อันนี้ออมชมพู ออมเงินค่ะ ออมทองค่ะ ใหญ่ขึ้นมาเยอะเลย ส่วนตอนนี้ก็คือ ออมมณีนะคะ ออมมณีเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็น เอ่อ ผักนะคะที่เราปลูกเอาไว้นะคะ ส่วนตอนนี้ค่ะ เป็นฝักมรกตนะคะที่ เราปักชำใบนะคะ เริ่มงอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้เราก็ มารดน้ำนะคะ ค่ะ เริ่มงอกนะคะเนี่ย อันนี้ก็เริ่มงอก ค่ะ วันนี้ได้พามารดน้ำต้นไม้กันค่ะ รดตอนเช้าๆนะคะ เริ่มงอกแล้วนะคะ นี่ที่เราปักชำใบไว้ นี่ก็จะเป็น หนวดฤาษีนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เดฟ หัวใจ เดฟกระดุมนะคะ อันนี้ก็ เดฟด่างนะคะ เริ่มงอกนะคะ เดี๋ยวเราจะรดน้ำเดฟกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเดฟหัวใจกับเดฟกระดุมนะคะ เราจะรด วิธีลงเราก็ แช่ไปในกระป๋องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระป๋องที่เราใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแช่ไปเลย ค่ะ แล้วก็เอาไปแขวน เขาก็จะงามนะคะ เราลดอย่างนี้นะคะ เราไม่ตักลดนะคะ เขาก็จะอุ้มน้ำ นี่ส่วนเขาฤาษีเราก็ยกแช่เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ชุ่มชื้นสดชื่นมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเดฟนะคะ นี่เริ่มแตกงามมากเลยค่ะ ใส่ลงไปในกระป๋องเลยค่ะ ทุ่มไป ให้เขา ได้ชุ่มน้ำนะคะ เสร็จแล้วเราก็ยกขึ้นแขวนเลยค่ะ นี่ แตกมากเลยนะคะ ต้นนี้ก็ฝักมรกตนะคะ เราไม่รดมากนะคะ รดนิดเดียว เพราะเขาไม่ค่อยชอบน้ำมากเท่าไหร่ค่ะ นี่ก็ฝักมรกตค่ะ อันนี้วาสนาราชินีนะคะ ต่อไป อันนี้ ยางอินเดียด่างนะคะ นี่ก็คือนางกวักค่ะ กำลังงามเลยนะคะ แต่ขอหัวเข้ามานะคะ เขาก็ให้มา อันนี้เงินไหลมาค่ะ ค่ะ นี่นะคะก็เป็นอโกนิมาที่เราปักชำนะคะ อันนี้ต้นรวยรายวัน อันนี้แสงเงินแสงทองนะคะ ปักชำได้หนึ่งอาทิตย์ อันนี้ก็เศรษฐีใหม่ค่ะ อันนี้รวยรายวันนะคะ เราตัดแยกมา ก็รดน้ำเขาค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ลิ้นมังกรแคะนะคะ ส่วนตรงนี้ ต้น เก๊กฮวยค่ะ ปักชำเอาไว้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นรวยรายวันนะคะ นี่ต้นใหญ่ที่เราเอาไปปักชำนะคะ รดน้ำเขาก็ไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ อันนี้ก็คือต้นสิบแสนนะคะ รดน้ำเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นต้นเพชรน้ำหนึ่งนะคะ อันนี้ต้นเงินเงินเงินค่ะ อันนี้ บอนนะคะ ซื้อมาจากใน Shopee ไม่รู้ว่าบอนอะไรนะคะ เขาบอกชมพูอันดามัน แต่ออกมาแล้วมันเป็นอย่างนี้นะคะ รู้สึกว่า จะชื่ออะไร ใครทราบก็บอกหน่อยนะคะ อันนี้สนหอมค่ะ นี่นะคะสนหอม อันนี้เตยด่างนะคะ ต้นนี้เศรษฐีตามดาวค่ะ ส่วนต้นนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้นะคะ เพื่อนบ้านให้มาใบด่างสวยดีนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็เป็นเล็บคุดด่างนะคะ เล็บคุดแคะ เราปักชำกิ่งเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ เป็นต้นเศรษฐีเรือนในนะคะ นี่ออกไหลออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องปักชำนะคะ เดี๋ยวเราก็รดน้ำเลยค่ะ เศรษฐีเรือนใน อันนี้ก็เดลีใบกล้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะใช่เดลีใบกล้วยหรือเปล่านะคะ ใบเขาใหญ่มากเลย แต่ยังก็ไม่เคยมีดอกให้เห็นเลยนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นเงินช้อนทองนะคะ ช้อนเงินช้อนทองหลานสาวให้มาก็งามนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นพริกขี้หนูนะคะ เพาะไว้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะที่เห็นยิบๆนี่คือต้นกระท่อมนะคะ เพาะเม็ดไว้ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวรดน้ำนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เจาะรูนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือกุหลาบค่ะ กุหลาบเริ่มแตกช่อนะคะ เริ่มแตกแล้ว รดน้ำเลยค่ะ อันนี้ก็คือปูเล่นะคะ ปูเล่อะไรก็ไม่รู้ มันไม่เป็นดอกเป็นกลมๆเลย ไม่แน่ใจว่าปูเล่อะไรก็ นี่ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ